สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการพีรนันท์ บัาฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนออูดมันเดมเปเล่ นักเตะกองหน้าปารีสสู่ตัวเต็งรางวัลบัลลงดอร์ ซึ่งล่าสุดนะครับผมคนเจ้าตัวเนี่ย เนี่ย โชว์ฟอร์มแบบโคตรโหด ในศึกเวิลด์คัพนัดชิงกันกับเชลซี ก่อนที่ ปารีสจะบุก ไปแพ้เชลซีครับผม ซึ่งล่าสุดผมบอกเลยครับผมว่า สโมสร ปารีสเพิ่งปลดล็อกแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่สโมสรเนี่ยต้องการมาอย่างเนิ่นนาน และอูดมัน เดมเปเล่ก็ยิงถล่มทลายจนลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ และนี่คือตัวเต็งปีนี้ขอบคุณครับแล้วเจอกัน